ละครชีวิตรัก เมียเด็ก โมนา ทำไมหนูถึงได้ไปซื้อบ้านติดกับบ้านพี่อย่างนั้นล่ะ ถ้าเกิดคุณนงกับเนตรรู้เข้าจะเป็นยังไง โทษพี่ธนาคะ โมนาไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าแม่จะมาเลือกบ้านที่หมู่บ้านนี้ คุณแม่เองก็ไม่เคยรู้เลย ว่าบ้านหลังนั้น เป็นของภรรยาพี่ธนา เฮ้ย แบบนี้เกิดโดนจับได้แล้วก็ พี่ว่าเราสองคนแย่เลยนะ พี่ก็จำเป็นต้องเลิกกับโมนา โมนาจะบอกแม่ว่าให้ระวังไม่พูดถึงเรื่องพี่ธนาให้เข้าหูแม่นงนะคะ เอาล่ะ ไหนๆก็ได้ซื้อไปแล้วก็คงต้องทำใจ แต่โมนาต้องกำชับแม่ของโมนาให้ดี ว่าอย่าพูดมาก สัญญาค่ะ โมนาสัญญาว่าจะไม่ให้แม่พูดอะไรเลย จะให้รูดซิปปากอย่างดีเลยค่ะ ก็ดี ถ้างั้นวันนี้พี่คงต้องกลับบ้านก่อนนะ ไม่อยากให้คุณนงเขาสงสัยอะไรอ่ะ โธ่ อย่าเพิ่งกลับเลยนะคะ วันนี้โมนาทำกับข้าวตั้งหลายอย่าง โมนาอยากให้พี่ธนากินด้วย กินคนเดียวอ่ะ โมนาไม่ชิน โมนากินข้าวกับพี่ธนาทุกวันมาตั้งนานแล้วนี่คะ ไม่ได้หรอก พี่ไม่ได้กลับไปกินข้าวเย็นกับคุณนงเขานานแล้ว เดี๋ยวเขาจะสงสัยเอาอ่ะ แต่โมนาอยากให้พี่อยู่ด้วยนี่คะ นะ โมนาคิดถึงนะคะ แต่ว่า หรือว่าพี่ธนาไม่รักโมนาแล้ว ใช่สิ โมนามันก็แค่เมียน้อยเมียเก็บ ไหนเลยจะสู้แม่นงได้ โธ่ รักสิจ้ะโมนา รักก็พิสูจน์ให้โมนาเห็นสิคะ ก็ได้ก็ได้ พี่อยู่เป็นเพื่อนโมนาก็ได้ พี่ธนานี่น่ารักที่สุดเลยค่ะ ด้วยความอยากประกาศให้โลกรู้ว่าตัวเองก็เป็นเมียอีกคนของธนา โมนาจึงควงเข้าไปไหนต่อไหน จนมีคนตาดี ส่งรูปมาบอกนงคราน เธอตกใจจนนั่งร้องไห้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ทำให้เนตรตกใจมาก แม่คะ แม่เป็นอะไรไปคะ ช่วยแม่ด้วย เนตร ช่วยแม่ด้วย <laughs> เกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่ ทำไมคุณแม่ต้องร้องไห้ คุณพ่อมีเมียน้อย พ่อมีเมียน้อยจริงๆ คุณแม่ว่าอะไรนะคะ คุณพ่อมีเมียน้อย เขานอกใจแม่ แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนด้วย แต่เป็นโมนา โมนา เพื่อนของเนตรเนี่ยนะคะ ไม่น่าจะใช่อ่ะ เนตรจะไปถามคุณพ่อให้รู้เรื่อง อย่าเนตรอย่าไปเลย ทำไมล่ะคะแม่ เราจะต้องถามคุณพ่อให้รู้เรื่อง แม่กลัว แม่กลัวคำตอบ แม่กลัวพ่อจะบอกว่า พ่อมีอะไรกับเด็กนั่นจริงๆ คุณแม่ไม่ต้องกลัวค่ะ เรื่องนี้เนตรจะจัดการเอง ไม่ปล่อยให้คาราคาซังหรอก แล้วเนตรก็บุกไปหาพ่อที่บริษัท พ่อคะ เอ้า เนตร มาหาพ่อถึงที่บริษัท มีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าลูก หรือว่าแม่เป็นอะไร คุณพ่อได้โมนาเป็นเมีย จริงหรือเปล่าคะ เนตร ทำไมถามพ่อแบบนั้นล่ะ ตอบให้ตรงคำถามค่ะ คุณพ่อ เนตรถามว่าคุณพ่อมีอะไรกับโมนาจริงหรือเปล่า คือ พ่อคือ ทำไมคุณพ่ออึกอักแบบนี้ล่ะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่าไม่ใช่ พ่อขอโทษนะเนตร พ่อขอโทษ สำหรับทุกอย่าง นี่หมายความว่า พ่อได้โมนาเป็นเมียจริงเหรอคะ แต่โมนาเป็นเพื่อนของเนตรนะ เพื่อนของเนตรที่เป็นลูกสาวของพ่อ พ่อผิดไปแล้วเนตร ผิดต่อเนตร แล้วก็ผิดต่อแม่ ถ้างั้นคุณพ่อก็เลือกมาค่ะ ระหว่างคุณแม่กับโมนา พ่อจะเลือกใคร พ่อรักโมนา คุณพ่อ กับคุณแม่ที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ตั้งแต่คุณพ่อยังเป็นคนจนๆ จนคุณพ่อกลายเป็นมหาเศรษฐี ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำกันมา คุณพ่อเลือกโมนาที่มาตอนคุณพ่อสบายแล้วงั้นเหรอคะ ได้โปรดเถอะเนตร พ่อรักโมนามากจริงๆ ให้พ่อคบกับโมนาต่อเถอะนะ เราก็อยู่ส่วนของเรา แม่ก็อยู่ส่วนของแม่ พ่อจะระวังไม่ให้โมนาไประรานแม่ คุณพ่อพูดแบบนี้เหมือนคนเห็นแก่ตัว ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาทนได้หรอกนะคะ แต่โมนารับได้ค่ะ พี่ธนา โมนายินดีเป็นทุกอย่าง เป็นอะไรก็ได้ ขอแค่ให้โมนาได้อยู่กับพี่ธนาเท่านั้นพอ โมนา เธอนี่มันหน้าด้านจริงๆ เธอก็รู้ ว่านี่คือพ่อฉัน ฉันขอโทษนะเนตร ที่ห้ามใจตัวเองไม่ได้ แต่ฉันรักพี่ธนาจริงๆนะ รัก ทั้งที่พ่อฉัน แก่กว่าเธอตั้งหลายสิบปีงั้นเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันชอบคนที่อายุมากกว่า ชอบคนแก่ เธอก็รู้นี่ ฉันเคยบอกเธอตั้งหลายหน แต่คนแก่คนนี้มีเมียแล้ว ก็เรารักกันน่ะ มีเมียแล้วยังไง เธอรักพ่อฉัน หรือว่ารักเงินกันแน่โมนา ฉันรักพี่ธนา ต่อให้พี่ธนาเป็นยาจกไม่มีเงินสักบาท ฉันก็รักเขา พี่ธนาเหรอ เธอเรียกพ่อฉันว่าพี่ธนา พี่เนี่ยนะ เนตรมองพ่อตัวเองด้วยสายตาผิดหวัง เนตรเกลียดพ่อ เกลียดที่สุด เนตร อย่าเพิ่งไป เนตร ช่างเขาเถอะค่ะ พี่ธนา เนตรเขาโตแล้วไม่เป็นอะไรหรอก ฉันคงผิดมากสินะ โมนา ความรักไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรอกค่ะ โมนารักพี่ พี่ก็รักโมนา ความรักไม่ใช่สิ่งที่ผิด โมนารักพี่นะคะ อยู่กับโมนานะคะพี่ธนา ธนาแม้จะรู้สึกเสียใจที่ทำให้ลูกกับภรรยาผิดหวัง แต่เขาก็หวั่นไหวไปกับคำออดอ้อนของเด็กสาวคราวลูก เป็นยังไงบ้างลูก คุณพ่อว่ายังไง คุณพ่อมีอะไรกับโมนาจริงๆค่ะ เนตรรับไม่ได้ เขาเลือกผู้หญิงคนนั้นเหรอเนตร แม่คะ อย่าร้องไห้เลยนะ แม่ต้องเข้มแข็งนะ แม่รักพ่อเหลือเกินเนตร ชีวิตแม่ ตั้งแต่สาวจนอายุปูนนี้ก็มีแต่พ่อของเนตรเท่านั้น อย่าคิดอย่างนั้นนะคะแม่ แม่ยังมีเนตรไม่ได้มีพ่อเพียงคนเดียวในชีวิตนะคะ ถ้าแม่หย่ากับพ่อเราจะอยู่กันยังไงเนตร อยู่ได้สิคะ เนตรกำลังจะเรียนจบ อีกหน่อยเนตรก็จะมีงานทำ เนตรเลี้ยงแม่ได้ค่ะ แต่แม่ไม่ได้ทำงานเลย ตั้งแต่มีเนตร อายุปูนนี้แล้ว ใครจะมารับเข้าทำงาน แม่จะปล่อยให้เนตรทำงานคนเดียวได้ยังไง แม่อย่าห่วงเรื่องนั้นเลยค่ะ เนตรเลี้ยงแม่ได้ แม่เลี้ยงเนตรมาตั้ง20 กว่าปี แค่แม่คนเดียวทำไมเนตรจะเลี้ยงไม่ได้ แม่ต้องหย่ากับพ่อจริงๆเหรอเนตร เนตรไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บค่ะ หย่า เจ็บ แต่มันจบ ได้ แม่จะหย่ากับพ่อ แม่จะอุทิศชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อเนตร ขอบคุณค่ะแม่ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ หญิงสาวมองแม่อย่างชื่นชมที่แม่เข้มแข็งมากกว่าที่เธอคิด ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ใครอยากให้เรื่องราวต่อไปเป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ